สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านโต๊ะบาลาค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกท่านรับชมสรุปโครงงาน และการนำเสนอโครงงานใหม่ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เธอไปไหน ฉันไปด้วย
คนที่ยิ้มสดใสขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉัน
Masuk serta dengung.
Masuk serta dengung.
โครงงานอ่านอัลกุรอานวันละนิด จิตแจ่มใส
Oh my God.
حين محل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي، من يستجيب الدعاء إلا الذي قد دعانا إليه، من لي غيرك ربي.
معقود فيه رجايا. لا تعاملني بذنبي يا جواد يا كريم، إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم. لا لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي تعبان.
Now I'm lying on the cold hard ground.
ครูคะครูคะเกิดอะไรขึ้นคะ
พอดีว่าค่าไฟของโรงเรียนเราค่ะแพงมากเลยค่ะ
ถ้างั้นเราลองมาแก้ปัญหาค่าไฟด้วยโครงงานดีไหมคะ
ดีมากค่ะ
ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้
โครงงานอ่านสนุกสุขเขียน ปัญหาของโครงงานนักเรียนขาดทักษะในการอ่านและการเขียน วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่านและการเขียนที่ดีขึ้น คุณธรรมเป้าหมายใฝ่เรียนรู้มีวินัยค่ะ คัดกรองนักเรียนเป็นกลุ่มสามกลุ่ม กลุ่มวางใจ กลุ่มใส่ใจ กลุ่มห่วงใย นักเรียนเรียนตามกลุ่มค่ะ
โครงงานปัญจศีละเบ่งบาน สืบสานภูมิปัญญาไทย ปัญหาเนื่องจากศิลปะปัญจศีละ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้กำลังจะสูญหายไปจากสังคมท้องถิ่นบ้านเราค่ะ สาเหตุของปัญหานะคะ ขาดการสืบทอดและเผยแพร่ภูมิปัญญาปัญจศีละอย่างต่อเนื่องค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์ศิลปะการป้องกันตัวในรูปแบบปัญจศีละให้คงอยู่กับท้องถิ่นสืบไปค่ะ คุณธรรมเป้าหมาย ความกตัญญู และใฝ่เรียนรู้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนมีสุขพลามัยที่แข็งแรง ความคล่องตัวดี เกิดความภาคภูมิใจในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น และเผยแพร่ศิลปะปัญจศีละ มีทักษะป้องกันตัว สร้างความสัมพันธ์และการทำงานเป็นทีมค่ะ ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนมีนักเรียนที่มีวินัยและมีคุณธรรม การฝึกปัญจศีลัตเน้นการฝึกวินัย ความเคารพ ความอดทน และการควบคุมอารมณ์ค่ะ ซึ่งช่วยให้โรงเรียนมีนักเรียนที่ประพฤติดี มีน้ำใจนักกีฬา และลดปัญหาความรุนแรง หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของโรงเรียน โรงเรียนที่มีการส่งเสริมศิลปะป้องกันตัวพื้นบ้าน แบบปัญจศีลัตจะได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนที่สนับสนุนกิจกรรม เสริมสร้างอัตลักษณ์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งผลให้โรงเรียนมีภาพลักษณ์ที่ดีในด้านวินัยและวัฒนธรรมค่ะ
เมื่อเด็กๆเจอสิ่งของแล้วเอามาให้คุณครูประกาศใช่ไหมคะ ประกาศหาเจ้าของที่แท้จริง เราเป็นเจ้าของไหมที่เจอไม่ใช่ใช่ไหมคะ ทีนี้พอคุณครูประกาศ
เขาก็วิ่งวิ่งมาในหมู่บ้านแล้วก็บอกชาวบ้านในหมู่บ้านว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะหมดแล้ว รู้จักไหม
ว่าใครเอาไป
อะไรนะคะ
ขนมหนูหายไม่รู้ใครเอาไป
ขนมหนูหายหนูตั้งไว้ที่ไหนคะขนม
อยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋าเหรอคะ
ตั้งใจเรียนก็คือไม่คุยขณะที่คุณครูสอนใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วมีไหมเวลาคุณครูสอนเราเล่น
ค่ะฉันเป็นแม่ของเด็กหญิงวาศิลากาเจ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่เคยเจอมากับตัวเองแล้วก็กับวาศิลาเลยคือ เคยไปที่ตลาดนัด แล้วก็เจอ เหรียญตกแล้วก็ แบงค์ใบ20ประมาณนี้ พอเขาจะหยิบเราว่าวาศิลาเอาไม่ได้นะวาศิลาว่าหนูไม่ได้จะเอาค่ะหนูจะไปให้แม่ค้าที่ขายลูกชิ้นที่อยู่ตรงนั้นเลยบอกว่าไม่รู้ว่าตังใครตกอ๋อโอเคค่ะนึกว่าหนูจะเอาแต่ว่าหนูมีความรับผิดชอบหนูมีความซื่อสัตย์นะตรงนี้ไม่เอาของคนอื่น แล้วก็อีกเหตุการณ์นึงก็คือ เวลาเขาไปเรียนกิรอตีพวกนี้คือเขาจะ อ่านก่อนที่จะไปเรียน คือตรงนี้แม่ก็ดีใจมากเลยที่เขามีความซื่อสัตย์แล้วก็เหมือนการบ้านพวกนี้มีให้ระบายสี มีน้องจะทำแล้วก็พ่อจะช่วยทำเพราะว่าไม่ได้อันนี้หนูต้องทำเองค่ะ แม่ก็ ดีใจมากเลยที่ทำความซื่อสัตย์ตรงนี้แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเขาทำเป็นตัวเองที่ทำเองแบบนี้ค่ะ
เราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ในนามของผู้ปกครองเด็กอนุบาล 3/1 จะมาเล่า เกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมความซื่อสัตย์ของลูกๆ มีความกระตือรือร้นกลับบ้านทำการบ้านเองช่วยเหลือพ่อแม่ เจอสิ่งของ ที่ตก วิ่งมาให้ผู้ปกครองแล้วก็ถามว่าเราเอาได้ไหมสิ่งของของคนอื่น แล้วก็ตอบว่าเราเอาไม่ได้มันไม่ใช่ของเรา วะอะลัยกุมสลาม
สวัสดีค่ะ คุณครูสุมาลีทองยุทธนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาล3/2ค่ะ ค่ะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโครงงานคุณธรรมหนูซื่อสัตย์สร้างอนาคตสดใสนะคะ ที่ได้ทำไปคือจะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า นักเรียนจากช่วงแรกๆที่ให้การบ้านไป คือนักเรียนบางคนจะให้คุณแม่ทำให้จะไม่ยอมทำเอง พอมาส่งที่โรงเรียนคุณครูบางคนคุณครูก็ถามว่าหนูทำเองหรือเปล่า แล้วบางคนก็จะไม่ยอมรับ จะบอกว่าหนูทำเอง แต่ที่จริงอ่ะเป็นคุณแม่ทำให้นะคะ แต่พอเราได้ทำโครงงานนี้แล้ว มาช่วงหลังๆ คือน้องก็มีพัฒนาการที่แบบดีขึ้น เริ่มทำการบ้านเอง จะไม่ให้คุณแม่ทำให้แล้วนะคะ แล้วก็จะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสุรินทร์มาเซงนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาล2/2นะคะ จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดทำโครงงานหนูซื่อสัตย์สร้างอนาคตสดใสค่ะ จากที่เด็กๆในห้องนะคะ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เด็กๆชอบแย่งของเล่นกัน เด็กๆชอบพูดโกหกค่ะ ซึ่งทางเราเนี่ยทางโรงเรียนนะคะเขามีกิจกรรมการเล่านิทานสอนใจ กิจกรรมการกล้าพูดกล้าทำนะคะ ส่งผลให้เด็กๆเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะคะ เช่น เด็กๆสามารถเล่นร่วมกันได้ เล่นร่วมกับเพื่อนได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ไม่แย่งของเล่นกัน เด็กๆกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะ
โครงงานเด่น โครงงานสภาน้อย ร้อยใจคิดจิตอาสา
เรามีสภาที่เข้มแข็ง
มือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝัน จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา